やれやれ、子供の俺が10年バズーカを間違って撃ったらしい。
ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Hitman Reborn กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำการแนะนำกิจกรรมใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ วันนี้ก็คือวันที่ 25 ครับ ก็มาดูอย่างแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือตู้กาชานั่นเองนะครับ ตู้กาชานะครับ นี่ครับ เพิ่มอัตรา drop นะครับ อัศวินมายาเกนกิชินะครับ ก็เป็นตัวละครที่ผมรู้สึกว่าก็โอเคนะ แต่ว่าไม่เอานะครับตัวนี้เพราะว่าเนี่ยครับ ผมคิดว่าคงใช้ได้ไม่นานนะครับ ก็ใช้โกคุเดระไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ทุกคนดูตรงนี้เลยนะครับ ก็คืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตัวการ์ดสุ่มของผมเนี่ยมันก็ไม่พอด้วยนะครับ ก็คือนะครับ ถ้าเรามาดูตรงกิจกรรมนะครับโบนัสกาชาสำหรับที่ผมคำนวณไว้นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าผมเนี่ยจะมาสุ่มนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวเกนกิชิแบบ 100% นะครับ แล้วก็คุ้มที่สุดนะครับ ง่ายที่สุด ก็คือนี่เลยครับ ก็ผมก็จะต้องสุ่มอย่างมีการ์ดสุ่มนะครับ อย่างน้อย 270 ใบนะครับ เพราะว่าเราก็สามารถเอาการ์ดสุ่มตรงนี้นะครับ มาทดแทนได้เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ถ้าเราสุ่มครบ 280 ก็ได้กล่องของเกนกิชินะครับ แล้วก็ 300 ครั้งก็จะได้ตัวละครมาอีกตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมกะว่าจะรอเป็นตัวของพวกยามาโมโตะอนาคตที่เป็น 10 ปีข้างหน้าจริงๆอะครับ ที่ไม่ใช่ตัวที่เข้ามาแล้วนะครับ ต่อไปครับเราไปดูกันที่กิจกรรมบ้างนะครับ กิจกรรมนี่ครับ จะมีกิจกรรมรับรางวัลนะครับ สะสมแต้มนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เราลองเลื่อนกันดูกันเลยนะครับ ก็คือแต้มอย่างแต้มผมตอนนี้นะครับ ก็มีอยู่ 15 แต้มนะครับ วิธีที่จะได้รับนะครับเราลองมาดูตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เวลาเราเข้าแต่ละอันนะครับ เราก็จะได้รับพวกคะแนนอะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่างถ้าเป็นโหมดสำรวจก็ 5 แต้มอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนลองดูแต้ม Family นะครับ ก็คือแต้ม Family นะครับ ก็คือว่าทั้งกิลเรานะครับ ใครที่ทำคะแนนได้ทุกคนเอาคะแนนของทุกคนในกิลมารวมกันนะครับ ก็จะได้เป็นส่วนของแต้ม Family นะครับ ซึ่งถ้าเราจะได้พวกการ์ดอะไรพวกนี้เพิ่มเยอะๆนะครับ เราก็ต้องให้ Family ที่เราอยู่นะครับ กิลที่เราอยู่มาช่วยด้วยนะครับ มาช่วยกันปั๊มเยอะๆเลย ก็เราไปดูกันนะครับ ตอนนี้แต้มสะสมผมนะครับ อยู่ที่ 15 แต้มนะ เราไปลองลงโหมดทดสอบกันนะครับ นี่ครับไปเลยครับ ก็สำหรับอันนี้นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ แล้วก็จะได้เป็นการ์ดนะครับ เอามาสุ่ม แต่ไม่ใช่วงล้อนะครับ จะเป็นคนละอันกับวงล้อ เพราะว่ากิจกรรมวงล้อนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ เมื่อวาน วันนี้วันที่ 26 นะครับ ก็เข้าไปเลยครับ อันนี้ก็เป็นโหมดทดสอบนะครับ ก็สำหรับโหมดทดสอบนะครับ ก็คือที่เราต้องเอามาลงทุกวันอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นอย่างน้อยที่สุดนะครับ โหมดทดสอบได้อันละ5นะครับ วันหนึ่งแล้วก็ได้อยู่แล้วอย่างน้อยๆก็คือ 15 นะครับ 15 แต้ม ก็ต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีพวกในส่วนของที่เป็นแต้มอะไรพวกนี้ด้วย ก็เก็บกันไปก็ดีนะครับ เพราะว่าก็จะได้พวกรางวัลอะไรมาค่อนข้างเยอะเลยครับ ก็รอโหลดแป๊บนึงนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผมว่าก็ดีนะ ก็คล้ายๆวงล้อนั่นแหละครับ เพราะว่าก็จะทำให้เรานะครับสามารถได้รางวัลพวกเพชรอะไรพวกนี้ได้นะครับ จากที่เราต้องลงด่านลงอะไรพวกนี้ทุกวันอยู่แล้ว ก็เรียบร้อยแล้วครับ โหลดละ เข้าโหมดทดสอบแล้วครับ
俺は5割の力しか出していない。俺との
ก็เดี๋ยวต้องฟาร์มแป๊บนึงนะครับ
戦いに集中しろ。行くぞ。諦めろ。
ผมว่าผมใช้เป็นกดมือแล้วกัน
諦めろ。ゼロ地点
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
くらえ。
ดึง
諦めろ。諦めろ。諦めろ。俺との戦いに集中しろ。ゼロ地点突破。
ตัวนี้เหมือนเป็นเลเวลสูงหน่อยนะครับ คิงมอสตราอันนี้
来いよ。
ไปฝั่งนู้นแล้วครับ ปึ๊บ โดนยิง โดนยิง
来い。王子。
戦う気はお前の弱点は切った。デバイスへ行くぞ。
ศัตรูเดือดนะครับ
ゼロ地点
ก็ตีไปก่อนเลยละกัน
ファーストエディション。くらえ。
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โดนยิงแล้วครับ โดนรัวๆเลยครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ในโหมดทดสอบนะ ผมเอาเปลี่ยนเป็นซูนะมาลงแล้วกัน ปึ๊บ แช่แข็ง โดดลงไป เปลี่ยนเป็นโกคุเดระนะครับ แล้วก็ยิงไปเลย ซิสเทมา CAI ไปฝั่งนู้นนะครับ ไปตรงนี้
ナイフで
ปึ๊บ เบเฟกอร์ช่วยมาอีกทีนึง
逃がさねえよ。
เรียบร้อยแล้วครับ จบแล้วครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็ลงโหมดทดสอบเรียบร้อยนะครับ ก็ได้อันดับ2นะ อีกคนหนึ่งเขาได้1,000กว่านะ ก็คงลืมเปิดออโต้อะไรประมาณนี้มั้งครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เป็นไร ก็เนี่ยครับ ที่เมื่อกี้เห็นเด้งตรงนี้ก็คือเราได้การ์ดสุ่มนะครับ เป็นการ์ดสุ่ม เป็นเอาไว้สุ่มพวกตู้อะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับผมว่าเป็นกิจกรรมที่ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เป็น คล้ายๆกับที่เป็นสุ่มชิงรางวัลนะครับ ที่เป็นวงล้อนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับ ไปดูกันที่กิจกรรมกันเลยนะครับ ก็เนี่ยครับมาที่รางวัลสะสมแต้มนะครับ ก็จะลองดูกันเลยนะครับ จะเห็นได้ว่าแต้มผมนะครับ เพิ่มมาอีก 5 นะครับ เป็น 20 แต้ม Family ก็เพิ่มมาเป็น 71 นะครับ จากที่ผมทำเมื่อกี้ อันนี้ก็คือเปิดการ์ดนะ เดี๋ยวผมไป ฟาร์มแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้เอามาเปิดการ์ดได้นะครับ ก็รับไปก่อน ปึ๊บนะครับ ก็ได้เด้งขึ้นมาอีกนิดนึง ก็ใช้ไปเลยนะครับ เข้าปั้น พวกนี้ผมใช้รัวๆเลยนะครับ ก็ไปฟาร์มอันไหนดี อ๋อใช่ครับ ผมจะเตรียมของไว้ปั้นตัวด้วยนะครับ ดังนั้นผมก็จะไปฟาร์มในขั้นสูงนะครับ ปุ๊บ เอาอันนี้ละกันจะได้เก็บของมา ปั้นซึนะต่อด้วย 10 ครั้งครับ เนี่ยครับ เราจะเด้งขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ได้ของมารัวๆ ประมาณนี้นะครับ กวาดไปแค่3รอบครับ แต่ไม่เป็นไร น่าจะพอแล้วนะครับของ ก็ไปกันเลยครับ เปิดการ์ดรับโชคนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ คล้ายๆเทศกาลอะไรอย่างงี้มั้งครับ ก็นะครับ กดไป อู้ได้ของนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เราก็เปิดให้ครบทุกอันนะครับ ก็จะทำให้เราได้พวกรางวัลอะไรพวกนี้มานะครับ รางวัลอันนี้ก็คือ 100 เพชรนะครับ ก็เนี่ยครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมล่าสุดที่มีมาในตอนนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจและกด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
やれやれ。子供の俺が10年バズーカを間違って撃ったらしいですね。